คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ได้มีหนังสือด่วนที่สุด ที่กก กวจ 0405/ว 681 ลงวันที่ 8 ตุลาคม 2568 เรื่อง ระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560
ที่มาและเหตุผลในการกำหนดระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุ มีประเด็นดังนี้ ปัญหาเดิม ระเบียบข้อ 175 และข้อ 176 กำหนดให้ตรวจรับพัสดุให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาชัดเจน มีผลกระทบทำให้การตรวจรับในหลายโครงการล่าช้า ส่งผลให้การเบิกจ่ายเงินของหน่วยงานของรัฐล่าช้าตามไปด้วย มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้หน่วยงานของรัฐดำเนินโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เบิกจ่ายงบประมาณได้อย่างรวดเร็ว เป็นไปตามแผนปฏิบัติราชการและเป้าหมายตามมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายเงิน คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ อาศัยอำนาจตามมาตรา 24 วรรค 1 6 ประกอบมาตรา 29 วรรค 1 7 แห่งพรบจัดซื้อจัดจ้าง พ.ศ. 2560
คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ จึงกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการตรวจรับพัสดุดังนี้
1. งานจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ใช่งานจ้างก่อสร้าง กรณีสัญญามีงวดงานเดียว ให้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุใช้ระยะเวลาในการตรวจรับภายใน 5 วันทำการ หลังจากที่คู่สัญญาส่งมอบพัสดุ และกรณีสัญญามีหลายงวดงาน ให้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุใช้ระยะเวลาในการตรวจรับระหว่างงวด ภายใน 3 วันทำการ หลังจากที่คู่สัญญาส่งมอบพัสดุ สำหรับงวดสุดท้ายให้ตรวจรับภายใน 5 วันทำการ หลังจากที่คู่สัญญาส่งมอบพัสดุ 2. งานจ้างก่อสร้าง 2.1 งานจ้างก่อสร้างแบบราคาเหมารวม ลัมซัม ทุกราคาค่างาน ให้ผู้ควบคุมงานใช้ระยะเวลาในการตรวจรับงวดงานปกติและงวดสุดท้าย 3 วันทำการ สำหรับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ใช้ระยะเวลาในการตรวจรับงวดงานปกติ 3 วันทำการ และงวดสุดท้าย 5 วันทำการ
2.2 งานจ้างก่อสร้างแบบราคาต่อหน่วย Unit Cost แบ่งตามราคาค่างานไม่เกิน 30 ล้านบาท ไม่เกิน 60 ล้านบาท ไม่เกิน 100 ล้านบาท และเกิน 100 ล้านบาทตามตารางที่ปรากฏ
การดำเนินการหลังการตรวจรับพัสดุ ให้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุจัดทำรายงาน เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ หรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจภายใน 2 วันทำการ และให้เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลการตรวจรับพัสดุในระบบ EGP ตามกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างจนถึงการบริหารสัญญา ภายในวันที่ดำเนินการจริง หากคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ หรือผู้ควบคุมงาน มีเหตุผลความจำเป็นไม่อาจดำเนินการได้ภายในระยะเวลาดังกล่าว ให้ขอขยายระยะเวลาในการดำเนินการต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐต่อไป
ทั้งนี้ การกำหนดระยะเวลาในการตรวจรับพัสดุตามข้อ 1 และข้อ 2 ให้ใช้บังคับเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้างตามหมวด 6 แห่งพระราชบัญญัติเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน โทร 053-612-098 หรือ 090-291-6117 และติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์ Facebook Line YouTube และ TikTok ของสำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอบคุณค่ะ